สวัสดีครับ วันนี้มาในเกม Soccer Spirit นะครับ ก็จะมาพูดถึง หมวดต่างๆ โหมดต่างๆ ที่ใช้ในการเก็บเลเวลครับ ใช้ในการเก็บเลเวล การหาของ การไต่ rank อะไรต่างๆ อันที่แล้วก็คงพูดแค่ผ่านๆไป ว่ามีอะไรบ้าง แต่คราวนี้เดี๋ยวจะไปลองดูให้ละเอียดกัน แล้วขอขอบคุณด้วยนะครับ มีคน ใส่ชื่อผมเป็นผู้แนะนำแล้ว ทีแรกก็ทำคร่าวๆไป ไม่คิดว่า จะได้จริงๆ <laughs> หนึ่งคนเนี่ย ก็โอเค เกมครั้งนี้มันเป็นเกมแบบเฉพาะทาง คือคนที่ชอบก็อาจฟุตบอลอาจจะมี แต่คนที่จะเข้าใจบางทีก็ ยังน้อยอยู่ อย่างน้องๆอายุน้อยๆหน่อยก็ต้องชอบเกมแอคชั่นมากกว่า ดูสนุกกว่า อันนี้มันแค่วางแผนวางอะไร กดบวกลบ ดูธรรมดา อ่ะโอเค เริ่มต้นนะครับ หน้าหลักอยู่นี่ ชื่อนี้ก็ยังใส่เป็นผู้แนะนำได้อยู่นะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นที่เล่นมาแล้ว มี ID อยู่แล้วก็ add friend มาได้ที่ชื่อนี้แหละ ขออย่างเดียวอย่า on ขาดเกิน 12 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ ไม่ก็ตั้งชื่อเป็นภาษาไทยซะตัวเนี้ยเป็นไทยๆติดธงชาติไทยซะ ก็จะมีกรณีพิเศษให้ ไว้อยู่ได้นานขึ้น โอเค เลื่อนมาทางขวานะครับนี่หน้าหลัก เลื่อนทางขวา โหมดแรก Story Mode ครับ เก็บเลเวลตรงนี้เลย อันแรก Normal ครับ อันที่2 Challenge กดเปลี่ยนได้ แต่ตอนเริ่มน่าจะมีแต่ Normal มาให้ก่อน นี่แหละครับ จัดผู้เล่น 11 ตัวจริงซะ แล้วลงลีกก่อนครับ เข้ามาเฉยเลย เนี่ยกด Play ครบ3อันชนะก็ เลือกเพื่อนแล้วก็ลงแมตช์ครับ จบลีกตัวนี้ก็จะได้5คริสตัลครับ ฉะนั้นมันมีแจกเรื่อยๆ เอาไว้เปิดหานักเตะได้เรื่อยๆ ก็อดทนหน่อย เก็บไปครบ300นี่ก็ใกล้จะครบอีกแล้ว ทุกเกมนะครับ ผมก็แนะนำให้มันเปิดแบบคุ้มที่สุด อย่าใจร้อนครับ พูดถึงเรื่องใจร้อน ผมก็ยังใจร้อนเหมือนเดิมแหละ ยังใจร้อนกันทุกคนแหละ ที่แบบเห็นของใหม่แล้วก็อยากได้อะไรอย่างเงี้ย รีบเปิดอะไรอีเวนต์ใหม่ก็รีบเปิด คุ้มไม่คุ้มไม่รู้แต่อยากเปิด ก็ถ้าห้ามใจตัวเองได้มันก็จะ คือผลประโยชน์สูงสุดจะอยู่ที่เรา ถ้าห้ามใจไม่ได้ก็ ต้องจ่ายแพงกว่าคนอื่น โอเค ฮะ อันนี้ก็เริ่มจบลีกนะ ปนไปหลายเรื่องจัง จบครบ3อันได้5คริสตัล เสร็จแล้วลีกจะกลายเป็น free match ครับ คือผ่านด่านหลักเสร็จ ด่านหลักจะกลายเป็น free match อย่างนี้ free match ก็ลงเก็บหาคริสตัลได้อีก เนี่ย11 12-1 12-2เนี่ย กดเป็นลงได้อีก วิธีผ่านก็อย่างเช่น จบปิดเกมด้วยการใช้ skill shooting ครับ 2 ครั้ง ก็คือเล่นอย่างน้อย 2 ครั้งกระดาษอย่างเงี้ย ชนะเกมภายใน 12 นาทีก็ได้เงินอีก และจะทำแต้ม ตอนจบเกมเกิน 30,000 กว่านี้ก็จะได้อีก 3 คริสตัล ก็คือมาลงเก็บตรงนี้ได้คริสตัลอีก จะแย่ครับ คือมันมีให้เก็บเรื่อยๆเลย แล้วแต่ชอบเลย แล้วแต่จะทนไหวเลย ด่านพวกนี้จะได้ค่าประสบการณ์ให้นักเตะเราเยอะด้วย คือนักเตะตัวหลักก็ควรจะมาลงตรงนี้เลยล่ะ เนี่ยเคยผ่านไปเยอะแล้ว นอกจากนั้นมันอาจจะมีอย่างอื่นมาให้อีก นี่ฮะ Manager เอ้ย Trainer มี Trainer มาให้ด้วย ตอนนี้เก็บ free match ตรงนี้ไปได้เรื่อยๆเลยครับ ได้ทั้งคริสตัลได้ทั้งอะไร ตั้งตัวได้เลย ส่วน challenge ก็เหมือนกันครับ ก็เหมือนเป็นด่านเพิ่มมามากกว่า เป็นลีกเป็นอะไรเหมือนกัน จบครบก็ได้อะไรเหมือนกัน ได้คริสตัลได้อะไรเหมือนกัน จบ challenge ก็ได้เหมือนกัน 5 คริสตัล จบ challenge พอมันเปลี่ยนเป็น free match ก็ได้เหมือนกัน แต่อันนี้จะยากหน่อย อันนี้ไม่มั่นใจว่าคืออะไร น่าจะประมาณว่าต้องได้ player 3 ดาวตอนจบเกม คือตอนจบด่านมันจะมี สุ่ม player มาให้ด้วย หรือสุ่มสปิริตมาให้ คือถ้าอันนี้จะได้3คริสตัลจะต้อง ได้ตัว3ดาว ซึ่งโอ้เล่น10กว่ารอบยังไม่ได้เลย หลอกกันนี่ว่า ก็เลยช่างมันครับ ส่วนอื่นก็คล้ายๆกันครับ จบสกอร์ด้วยการ shooting 2ครั้ง แล้วก็ชนะเกมภายใน 12 นาที เก็บเงินเก็บอะไรตรงนี้ได้เยอะแยะครับ โอเค Story Mode จบแล้วนะครับ ทีแรกก็กะจะลงเล่นให้ดูแหละ แต่โหท่าทางจะยาว เอาคร่าวๆไปก่อนแล้วกัน อันนี้เป็นโหมดหลัก ส่วนอันนี้จะเป็น อีเวนต์ครับ อีเวนต์ต่างๆ จะมาอยู่ที่ช่องนี้ อันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ อีเวนต์ก็คือตัวนี้ตัวอะไรเอ่ยลืมชื่อไว้ละ สวอลลี่ครับ ตัวนี้จะ คอยส่ง Random Status มาให้เรา คือถ้าตีบวกติดอะมันก็จะบวก status เพิ่มให้ stat เราเพิ่มให้ แต่เปอร์เซ็นต์ก็น้อยอยู่ครับ อันนี้เป็นอีเวนต์ของเสาร์อาทิตย์ อันนี้ถ้าหลายๆวันนี้จะเป็นอีเวนต์หลักครับ อยู่ประมาณ2อาทิตย์ ก็ค่อนข้างยากอยู่แหละ แบบ hard ก็พอไหวอยู่ แบบ hell นรกเลยเนี่ย ก็ ต้องระดับ มือเก่าเลยล่ะ ก็ยังไม่ลองเหมือนกัน เสียดาย energy ครับ อันนี้บอสคืออะไรก็ไม่รู้ แต่เขาบอกถ้าผ่านได้ก็มีลุ้นได้ตัว5ดาวครับ ultimate เลยครับ หนักกว่านรกอีกครับ โอเคครับ ผ่านไปครับ เนี่ยบางก็ดูช่วงเวลามันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ ว่าจะมีอีเวนต์อะไรมา ก็มาลงตรงนี้ได้ ตรวจสอบตรงนี้ ต่อไปคอลอสเซียมครับ อันนี้ เหมือนไต่หอไต่แรงอะไรพวกนี้แหละครับ ก็จะไปสู้กับคอมเรื่อยๆ ทีละเลเวลครับ1ถึง15อะไรพวกเนี้ย อย่างนี้เขาไปถึงด่าน44แล้ว อันดับ1เนี่ย ก็คือไปไกลก็ ยิ่งอันดับสูงๆแหละ ชาติอันนี้ผมยังธงอเมริกาอยู่เลย ยังไม่ได้ไปเปลี่ยนครับ เพื่อนผมไปที่10 เอ้ย19นี่ผมไป โอ้ยเก่งเหมือนกันนี่ป่ะ แต่โนห้าเนี่ยเขาไป20กันแล้ว เปลี่ยนเพื่อนบ่อยครับช่วงนี้ จำหน้าไม่ได้ละ รีเซ็ตได้ฟรีวันละ1ครั้งนะครับ แต่ผมรีไปละ รีเล่นหลัง4ทุ่มได้ครั้งหนึ่ง รีเพื่ออะไร เพราะไปถึงด่าน19แล้วผมไม่ผ่านด่าน20ครับ ก็ต้องรีใหม่เพื่อได้เก็บเลเวล ให้ตัวอ่อนๆได้เก็บเลเวลด่านแรกๆก็จะง่ายแล้วก็ยากเรื่อยๆ และจะมี random ได้ตัวแชมเปี้ยน แชมเปี้ยนก็จะเป็นธงสีแดงๆน่ากลัวมาเลย ถ้าแชมเปี้ยนแบบเจอตอนเลเวล1เลเวล2นี่ก็ ยิ้มครับ มันจะได้การ์ด3ดาวด้วย แต่ถ้าเจอตอนเลเวลเกิน 10 นี่มือใหม่ก็ไส้แตกครับ โอเค อย่างนี้ผมดูเปอร์เซ็นต์นะครับ ranking 4,000 กว่าเนี่ย 15.4% เนี่ย รางวัลก็คือ 40 คริสตัลครับ เนี่ยมีรางวัลให้เลยครับ ก็คือขอแค่คุณ เลย 10 กว่าๆมาคุณก็น่าจะได้ คริสตัลหลัก 10 แล้ว คือลุยด่านลุยเก็บเลเวลมาเรื่อยๆมันได้แน่นอน อีเวนต์นี้ก็อีก 8 ชั่วโมงหมดครับ สัปดาห์ละครั้ง ผมก็40คริสตัล2รอบแล้ว เป้าหมายคือนี่ครับ ต้องถึงด่าน 19 ให้ได้ แต่ละด่านนี่มี น่าจะดูที่สกอร์ด้วยนะครับ เนี่ย ไม่ใช่นี่ อ๋อดูแค่ฉากจบ แต่ถ้าจบเท่ากันก็จะดูที่สกอร์ครับ ก็บางทีมันก็เราก็ไม่จำเป็นต้องปิดเกมก็ได้ไง อาจจะจ่ายบอลให้ตัวยิง แรงๆแล้วยิงหนักๆเนี่ยก็จะได้แต้มเยอะขึ้น เอาละครับ โอเคครับ จบไป1โหมด สามอันนี้ครับ ใช้ PVE ครับ น่าจะเป็น Player versus Enemy มั้ง ก็สู้กับคอมนี่แหละครับ PVE เราจะจัดได้กี่อย่าง มีสิทธิ์หลุดเกมนะครับ โอเค ไม่หลุด ขวาสุดจะเป็น PVPP ครับ เดี๋ยวได้โหมดอีกโหมดหนึ่งไว้ที่หลัง นี่ครับ PVE ครับ จัดได้ 4 อัน เราก็เลือกเลยว่าจะเอาอันทีมไหนลูกสู้กับโหมดอะไร อย่างล่าสุดที่ผมจัดมาคืออันไหนเอ่ย สักครู่ครับ อันนี้ไว้เล่นด้วยไว้เก็บเลเวลด้วยครับ คืออันนี้เพิ่งเต็ม 50 คืออันไหนเต็มเลเวลเต็ม 50 ก็จะเอาไปเว้นตัวหลักๆ นี่ครับ โอ้โหเพิ่งเปิดได้น้องงูจะไป 7 ดาวแล้ว แต่อาจจะยังก่อนครับ ตัวนี้ มาเปิดโชว์แล้วนะนิสัยเสียจริงผม อ่ะโอเค ตัวนี้ครับจัดได้ บางทีก็ต้องจัดเผื่อไว้ครับ เพราะบางอันมันต้องใช้ทีมเฉพาะทาง กองกลางอาจต้องขึ้นไปยืนหน้า กองหน้าอาจจะต้องมาอยู่ตรงกลางอะไรประมาณนี้ สลับกัน เพื่อจะได้ใช้ประสิทธิภาพได้สูงสุด เพราะไม่งั้นก็เสร็จครับ ต่อไป PVP จะใช้กับแมตช์ขวาสุดครับ Galaxy League ครับ อันนี้ก็ Player versus Player ครับ คือผู้เล่นสู้กันเองครับ อย่างอันนี้เราจะจัดทีมได้แค่ 10 คนครับ PVE นี่ฮะ มีแค่ 10 คน ด่านพวกนี้เราจะได้เพื่อนมาช่วย 1 คนครับ เลือกตอนลงแมตช์ได้ แต่ PVP ครับเราจัดทีมเราเฉพาะเลยครับ 11 คนครับ ก็ตัวหลักไปแล้วก็ที่เหลือก็ อันนี้ตัวนี้เป็นกองกลาง เวลามาเล่นมันก็จะยืนกองกลาง ผมเน้นกลางให้แน่นๆก่อนครับ ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเวลาจะแพ้ก็เจอแบบ โยน จากหลังมาหน้าเลยครับ แล้วก็ชูตเลยครับ ไส้แตกครับ มันยิงติดเกะ แทบร้องไห้เลย อุตส่าห์ทำสถิติ อันนี้ Story Mode กับ Space Continuum นี่ครับ อันนี้เราจะเลือกเพื่อนเรามาช่วยได้ครับ ส่วน Colosseum นี้มันจะมีบอทมาให้ครับ ถ้าด่านธรรมดาจะมีน้องคนนี้มาให้ครับ ซึ่งไม่ได้ช่วยอะไรเราเลย Skill Leap มีไหม มีครับ Increase Attack Power แต่มันช่วยไม่ได้ครับเพราะมันไม่ได้ขึ้นว่า Friend Unavailable เลยครับ ถ้าเป็นด่านบอสจะมีตัว 7 ดาวมาช่วยครับ แต่ฝ่ายตรงข้ามก็ 7 ดาวเหมือนกันครับ ก็คือเหมือนไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ โอเคครับ หมดไปแล้ว 3 อย่างชัดเจน PVP ครับ มาสักที อันนี้ทีมเราล้วนๆครับ อันนี้ Winning Streak ครับ อย่างที่เคยบอกว่ายิ่งชนะก็ยิ่งบวกโบนัสขึ้นไปครับ สูงสุดนี่ได้ GP บวก4ครับ GP ที่เอาไปซื้อนักเตะจากสเกลครับ บวก4สู้วันละ25 รอบก็ 100 ครับ เก็บสัก2อาทิตย์ก็ได้ตัว 5 ดาวดีๆแล้วครับ เลือกได้ด้วยว่าจะเอาแบบไหน ระบบ Attack HP ด้วยครับ บวกสูงสุด 25% นะครับ ทั้ง2อย่าง ก็ทำให้สู้ในด่านนี้ง่ายขึ้น และได้เงินอีก 4,000 ครับ สูงสุดนะครับ ชนะติดต่อกันประมาณ 12 ครั้ง อันนี้จะ refresh ได้เรื่อยๆครับ แต่ refresh เมื่อไหร่สถิติจะถูกลบครับ นับหนึ่งใหม่ แพ้หรือเสมอสถิติจะถูกลบครับ ฉะนั้นเวลาเริ่มครับ เลือก ฝ่ายตรงข้ามอ่อนๆก่อน ดาวน้อยๆ ถ้าเรามือใหม่จริงดาวน้อยๆไม่พอครับ กดไปดูทีมเขาด้วยครับ ตัวหลักเขาจะอาจจะดาวน้อย แต่ถ้าเลเวลมาเต็มเกิน 30-40 เนี่ย บางทีก็ให้ถอยดีกว่า ไม่คุ้มครับ แต่บางทีเขาอาจจะมีตัว 6 ดาวโผล่มา แต่ทีมอื่นตัวอื่นเขากากหมดก็ลุยได้ครับ อย่างผมเนี่ยเน้นแผงกลางเนี่ย ถ้าฝ่ายกลางตรงฝ่ายตรงข้ามไม่อ่อนหมด และกองหลังงั้นๆก็ลุยหมดครับ กองหน้าจะ7ดาวก็ช่างครับ ลุยได้ครับ อัดให้จบในรวดเดียว แต่ถ้ายากกว่านี้ก็ต้องคิดเยอะกว่านี้ครับ Galaxy Arena เสร็จแล้ว อันนี้เราก็ เอาไว้เก็บเงินหาตังค์ครับ น่าจะดูจากเลเวลด้วยนะครับ ว่าเลเวลเท่าไหร่เท่าไหร่ เลเวลก็คือ rank นี่แหละครับ ตอนนี้ผม rank 40 สุ่มเจอคนที่ rank 37 38ก็โอเค ถือว่าง่ายอยู่ ก็คือมือใหม่บางทีก็ ถ้าจัดตัวหลักที่มีลงได้ครบแล้วก็ไม่ต้องอัดเลเวลก็ได้ครับ มาเก็บตังค์เก็บ GP ไปก่อน เวลาจะ EVO เมื่อไหร่ค่อยปั๊มเลเวลขึ้นมา อีกอันนึงก็ Galaxy Super League ครับ อันนี้จะลงก็ผ่าน quest ก็พอ ผมก็ไม่ค่อยลงเท่าไหร่ ลงตอนลองของครับ อันนี้เราจะไม่ได้เล่นเองนะครับ จะเป็นระบบ auto เลย บอทมันจะเล่นให้เรา กด New Tournament ได้ครับ ก็ใช้ลูกบอลตัวนี้เหมือนกัน ทุกๆ 30 นาทีขึ้นหนึ่งลูก สู้จะไปเรื่อยๆครับ จะเป็นแชมป์ ก็ค่อนข้างยากครับ บางที ทีมเราอ่อนกว่า บางทีก็ฟลุกชนะได้ มีแต่4ดาวฟลุกชนะ 5 ดาวล้วนก็มี หรือบางทีทีมเราเก่งกว่า 5 ดาวเต็มแล้ว เจอ 4 ดาวล้วนยิงก็มี คือบอทมาเล่นให้เราอ่ะ มันก็ มั่วบ้างอะไรบ้าง ตัวไหนที่เป็นสาย defense มันก็ defense อย่างเดียวครับ ไม่บุกอะไรเลย สาย assist มันก็จ่ายอย่างเดียวครับ ไม่ชนให้เราเลย สายชนมันก็ชนอย่างเดียวครับ เลือดน้อยก็ช่างครับ มันชนแพ้ก็ชน ดูก็อาจจะเครียดนิดหน่อยครับ ก็ลองดูได้ มา ลองได้แล้วได้อะไรครับ คืออย่างผมนี่ยัง Bronze League อยู่เลยครับ คือถ้าชนะนี่จะได้ Spirit Stone แค่2ดาวครับ ต้องระดับสูงๆจะได้ Spirit Stone ดาวเยอะขึ้น Spirit Stone ก็เหมือน item เหมือนสมบัติใส่เพิ่มความสามารถนั่นแหละครับ ตีบวกได้อะไรได้ เนี่ย Galaxy Star ครับ What the fuck ครับ ไม่ได้เรื่องเลยครับ <laughs> ไม่ได้ลงเลย กะจะลงเพื่อผ่าน quest เหมือนกันแหละครับ ฮะมีอยู่2อันนะครับ รับทราบกัน โอเค ครบทุกโหมด อันลงอันไหนได้ค่า GP บ้างก็น่าจะเป็นคอลอสเซียมครับ ได้ 2 ได้ 3 ครับ ยิ่งไประดับสูงๆก็จะยิ่งได้ GP เยอะขึ้นครับ Galaxy League ถ้าลง Arena ก็อย่างที่บอกสูงสุดได้ GP บวก4ครับ ต่อนัด Galaxy Super League ลงแข่ง 1 ครั้งจ่าย 3 GP ครับ ถ้าชนะก็น่าจะได้ 3 นัดแรกได้ 3 GP คืนครับ ถ้าถึงเป็นแชมป์รู้สึกว่าจะได้ 15 GP เลย คือถ้าทีมเก่งจริงก็น่าลงครับ แต่ถ้าทีมยังไม่แน่นก็ไว้ก่อนดีกว่า ไปเก็บที่อารีนาจะชัวร์กว่า ได้เงินได้อะไรด้วย ได้เล่นเองด้วยครับสำคัญตรงนี้ โอเคครับ จบไปทุกอย่างแล้ว ก็ไม่ได้รู้ว่าทำให้น่าเล่นขึ้นหรือเปล่า แต่ก็อยากจัดให้ดูครับ เบ็ดขี้เกียจเลยนะ อันนี้เดี๋ยวก็รอสักพักครับ ได้เปิดอีกแล้ว ช่วงนี้ก็เล่นหนักเหมือนกันเกมนี้ ก่อนนอนตลอดเลยครับ นี่ฮะ มาดูค่า GP ตรงนี้ครับ 706 แล้ว ส่งมาได้เรื่อยๆครับ เปิดช่องเพิ่มได้ครับ นี่ฮะเพนกวินครับ ใช้อัพเลเวล ถ้ารอลูกบอลไม่ไหวจ่าย 15,000 ก็ได้ครับ ถ้าเงินเหลือนะ มันก็จะสุ่มตัวใหม่มาให้ จ่ายค่า GP เป็นพื้นฐานตรงนี้ครับ เนี่ยเงินมาก็มาหายตรงนี้แหละ กดเพลินอีกทีพอ อยากได้ตัวหาเงินนะ สปอนเซอร์ในเปิดได้อีกช่องแล้ว แต่ไม่ได้เพิ่มเลยฮะ หาไม่เจอเลย ลีก ลีกคือหลัก อีเวนต์ อีเวนต์ไปหน้าอีเวนต์ โอเคครับ จบกันกับสำหรับวันนี้ หลังจากนี้ถ้ามีอะไรใหม่ๆก็จะมาทำคลิปให้เล่นให้ดูกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ